สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ตอันนี้เราก็อยู่กับพี่แนทนะครับเจ้าของบางกอกน้อยฟาร์ม
บ ใช่ครับ
นะ วันนี้เราอยู่กันในงานประกวดนกหงส์หยก
อ่า
นะครับที่ตลาดฟิชวิลเลจบ้านโป่งครั้งที่สาม
ครั้งที่สามใช่
ซึ่งคุณแนทเองก็เป็นหนึ่งในทีมงาน
เป็นทีมงานเป็นทีมงานครับ
ของกลุ่ม บี บี ที Family ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้น
อ่า
นะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันสำหรับนกที่พี่แนทเอามาจำหน่ายอันนี้เป็นนกจากจากกลุ่ม
อ๋อ
บี บี ที หรือว่า
จากแปดอ่าตรงนี้เป็นกลุ่มของกลุ่ม บี บี ที
ครับผม
อ่ากลุ่ม บีบี
ที่เรารวมกันมาครับครับผม
ทีก็รวมๆกันมารวมกันมาแต่ละบ้านมาช่วยกัน
ครับผมมาออกบูธ
มาแบ่งมาแบ่งปันมาแบ่งปันให้สมาชิกให้ให้คนทั่วไปได้มาเลือกซื้อกัน
ครับผม
อ่า
แนะนำแต่ละกรงให้เพื่อนๆได้รู้หน่อยแต่ละกรงนี่คือเป็นนกกลุ่มไหนบ้างพี่แนท
อ่าส่วนมากตอนนี้จะออกมาที่ที่ฟาร์มจะทำมาในกลุ่มพวก clear body
ครับผม
clear
อืม
clear body จะค่อน
จะเป็นพวก clear body เป็นหลัก
ใช่จะเป็นหลักค่อนข้างเยอะหน่อยแล้วก็เป็น fallow
ครับผม
อ่า
ราคาเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ clear body ครับพี่
ก็ถ้านกสวยๆก็ยังขายได้อยู่นะ
ครับผม
ถ้านกสวยนะนกสวยมันคือนกสวยมันขายได้ในตัวของมันเองอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
คนก็ยังต้องการยังต้องหาอยู่เพื่อมาพัฒนาในการประกวด
ครับ อืม
อ่า
พี่พี่แนทลองขยายความหน่อยว่านกสวยในมุมมองของพี่แนทเนี่ยคือมันต้องแบบไหนเพราะว่าบางทีเราบอกนกสวยเอ้ยตัวนั้นก็สวยตัวนี้ก็สวยในมุมมองของพี่แนทแบบแบบไหนคือเป็นนกสวย
นกสวย นกสวยผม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 จะมองว่าในในในแต่ละในแต่ละ pattern ของมันมันจะมีมันจะมีองค์ประกอบที่ในแต่ pattern ของมันเนี่ย
ครับ
ที่มันจะบ่งบอกถึงความอ่าอะไรอะเรียบร้อย
ครับผม
ความเป็นระเบียบในตัวของมัน
ครับผม
อ่าอย่างอย่างอย่าง clear body เนี่ย
ครับ
clear body เนี่ยอ่าส่วนตัวนะครับผมจะชอบตัวที่ลายลายตัวตัวลายเขาอะ
ครับผม
มีความเสมอกันสองข้างแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย
อ๋อ ครับผม
ส่วนสีสีสันเนี่ยก็จะแล้วแต่
อือืม
แล้วแต่มันหน้านกหน้าขาวนกขาวก็สวยสวยไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับผม
นกโกลเด้นก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
ครับผม
อ่า
อืม ก็คือขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนด้วย
ใช่ใช่ใช่
ส่วนตัวพี่แน็ตเองเนี่ยจะมองว่าคือหนึ่งในเรื่องของสีของแผ่นหลัง
ใช่ใช่จะมองผมจะมองให้มันเป็นให้มันเป็นระเบียบให้มัน
อ่า ครับผม
ให้มันเป็นดูจากข้างหลังแล้วมันเป็นระเบียบเรียบร้อยดีแล้วก็เรื่องโครงสร้าง
อืมครับผม ครับ
อ่าโครงสร้างโครงสร้างเนี่ยเราจะให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่เราส่งประกวด
อืม อ๋อ ครับผม
อ่าเพราะตอนนี้มีมีอย่างตัวผมเองเนี่ยก็มีเอาอังกฤษเข้ามาผสมด้วยแต่ผมก็จะบีบลงมาให้มันอยู่ในในเกณฑ์หลักเกณฑ์ที่ที่ที่
อืม ใน ของฮอลแลนด์
ในหอนฮอลแลนด์ที่สามารถประกวดได้
อืม ครับผม
เพื่อจะเก็บโครงสร้างเกี่ยวกับลักษณะการโชว์นกของเขาอ่า
อืม ก็เป็นการเพิ่มโครงสร้างโดยการเอาอังกฤษ
ใช่ ใช่
มา มาผสม
มาบีบ ใช่ใช่ครับ
อ่า แต่เราไม่ได้ทำให้ไซส์มันใหญ่จนเกินฮอลแลนด์
จนใช่ใช่เราสมมติเรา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 ตีเข้าครั้งแรกปุ๊บ
เราบังคับให้ไซส์อยู่ในฮอลแลนด์ ครับ
อังกฤษเข้าฮอลแลนด์เป็นลูกลูกลูกครึ่งเงี้ย
ครับ
เราก็ได้ลูกแล้วเราก็เอามาเข้ากับฮอลแลนด์อีกทีหนึ่ง
อ๋อเพื่อให้ไซส์มันลดลง
เพื่อจะให้บีบไซส์ลงมาใช่บีบืไซส์มันลงมาอีกทีหนึ่ง
อ ม เพราะจริงๆแล้วถ้าฮอลแลนด์ผสมกันเรื่อยๆบางที
มันตัวมันจะเล็กใช่ตัวมันจะเล็กลงเรื่อยๆอ่าเราเราคือเราเพิ่มเสน่ห์ตรงนี้เข้าไปในตัวนกฮอลแลนด์
ตัวยิ่งจะเล็กลง อืม อันนี้เป็น ครับ
เพื่อให้มันมีความเป็นการนกประกวดอะมากขึ้น
อืม ครับผม
มันจะเป็นเสน่ห์ตรงนี้คือให้เราให้ให้คนเล่นเนี่ยสามารถเอ่อเข้ามาเล่นกับมันได้นอกจากสีสันแล้วก็จะเป็นเรื่องโครงสร้างนะ
อืม ครับ ครับผม โครงสร้าง ครับผม
โครงสร้างอ่าฮะ
อืม และในการคัดเลือกซื้อนกในกลุ่มของ
ที่จะช่วยได้
Texas Clear Body เรามีวิธีการดูแบบไหนบ้างพี่ สำหรับมือใหม่ ทั้งมือใหม่มือเก่าเลย อยากจะซื้อ
อืม
ที ซี บี สักตัวเนี่ย เราควรสังเกตตรงไหนของนก ที ซี บี บ้าง
คือ ที ซี บี เนี่ยมันสามารถผสมได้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 หลายอย่างมันมีที่อย่างนกตาแดงมาผสมได้ด้วยนะที่ที่ได้รู้คือเราต้องอย่างหนึ่งคือต้องศึกษาจากผู้ขายก่อนว่านกตัวนี้พ่อแม่เขาผ่าน
อืม ใช่ครับ อ๋อ
ผ่านอะไรมาบ้าง
ครับผม
อ่าบางทีเขาจะจะพูดว่าเขาจะเอาไปแล้วอาจจะผิดหวังอะไรเงี้ย
อืม
สมมติเขาเอาพ่อแม่ ที ซี บี ไปผสมกันเขาซื้อไปทั้งคู่อย่างเงี้ย
ครับ
แต่ลูกแทนที่จะได้เป็น ที ซี บี ทั้งคอก
ครับ
กลับไม่ได้ ที ซี บี ทั้งคอกอาจจะได้เป็น
ก็เอาง่ายๆ บางคนอาจจะมีความเข้าใจผิดๆบางทีเอา
ใช่ใช่
ที ซี บี ไปเข้ากับพวกนกตาแดง
อะไม่มันคือไม่ผิดหรอกมันคือมันแนะนำว่ามันเป็นอาจจะเป็นลดต้นทุนเบื้องต้นแต่เราต้องแก้ให้ได้
อ่า อ่าใช่
อ่าต้องแก้ต้องต้องต้องแก้
บาง บางคน อ่า ต้องบอกว่าบางคนลดต้นทุน แต่ไม่รู้วิธีการแก้
อ่า ไม่ใช่ไม่รู้วิธีการแก้อ่าเราต้องเอามาแก้คือต้องเติม
อ่า ครับผม
ที ซี บี เข้าไปใหม่อย่ามาตีซ้ำกันมันจะเกิดตาแดงขึ้นมาอีกอ่า
ครับ ครับผมใช่ครับอ่าเพราะอันเนี้ยมียังมีหลายๆคนที่อาจจะ
อะไรประมาณนั้น
อาจจะยังเข้าใจแบบครึ่งๆกลางๆอืม
ผมแนะนำนะจริงๆผมแนะนำตั้งแต่ถ้าผมแนะนำนะถ้าคนมีทุนน้อย
ครับ ครับผม
ผมจะแนะนำสองอย่างอ่ะคือถ้าคนมีทุนน้อยเนี่ยอ่าผมก็แนะนำในทางเลือกนั้นคือเอาตาแดงมาผสม
ครับ ครับผม ครับ
เพื่อจะให้ได้แต่คุณต้องไปไปเรียนรู้ในการแก้ให้มันให้มันเป็นให้ได้ลูกที่เป็นเลือดเลือดร้อย
ครับใช่ครับ เลือดร้อยครับผมอ่า
อ่าแต่ถ้าถ้ามีทุนทรัพย์หน่อย ก็ให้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 เอ่อเลือดร้อยไปเลยแล้วก็ดูที่ลักษณะ
เลือดร้อยไปเลย ครับผม
ลักษณะสีสันอะไรที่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 เข้าหลักเกณฑ์ถ้าถ้ายึดในแนวประกวดนะ
อืม ครับ
ถ้าในการแนวประกวดเราก็จะหาโครงสร้างหาสีสันที่ pattern ที่มันดีๆ
อืม ครับผม
ใช่
อืม ซึ่งราคา
ลูก
ราคาตอนเนี้ยสำหรับกลุ่ม Texas Clear Body เป็นราคาที่จับต้องได้
จับต้องได้ใช่ตอนนี้จับตอนเนี้ยคนเล่นนะจับต้องได้ดีกว่าตอนที่ยุคที่ผมเข้ามาเล่นใหม่ๆ
อ่า ครับผม
เยอะมากผมโอ้โห
ครับ แล้วก็ตัวเลือกนะปัจจุบันนะ
เยอะมาก
ก็ค่อนข้างที่จะเยอะ
ใช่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  soft ลงมาหน่อยหนึ่ง
ราคาก็ค่อนข้างที่จะเบา อ่าเพื่อนๆก็ เอ่อ อย่างที่พี่แนทบอกนั่นแหละ คือเรา เราพอมีทุนเนี่ย คือเราควรเล่นเลือดร้อยไปเลย
ใช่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 
อ่า เพื่อความ เพื่อความสบายใจด้วยไม่เสียเวลาในการพัฒนาด้วย
ใช่ใช่ ใช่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 
อ่า อันนี้อย่าง อย่างที่เห็นเนี่ย
แล้ว
ที่ทางกลุ่ม บี บี ที มาจำหน่ายเนี่ยราคายังไงบ้างพี่แนท
ราคาก็จะคือตอนเนี้ยเราเอามาเราเอามาในงานเนี้ยเราก็จะ
ครับ
drop ราคาลงมาเพื่อให้ให้เหมือนเป็นโปรโมชั่น
อ๋อ ครับผม
เพื่อแจกจ่ายให้กับสมาชิกอะไรเงี้ย
ครับ
จึงราคามันก็อาจจะไม่อิงกับตลาดปัจจุบัน
อืม
ณปัจจุบันเลยทีเดียว
ครับผม
ก็อาจจะลดลงมาหน่อยนึง
ครับ
ก็ก็ก็เปิดราคานั่นแหละแต่ถ้าต่อรองกันก็ลดราคาลงมา
อืม ครับผม
จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ครับเป็นราคาที่จับต้องได้ครับผม
ใช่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 ก็ก็อยู่หลักตอนนี้มันก็อยู่หลักพันพันต้นต้น
ครับผม
อ่า
อืม แล้วส่วนของทางพี่แนทเอง ตอนนี้ทางฟาร์มพี่แนทเอ่อ
อืม
ตอนนี้ เอ่อ breed ในกลุ่มนกสีกลุ่มไหนอยู่ ทำนกสีกลุ่มไหนอยู่ทางฟาร์ม
ผมทำเอ่อเท็กซัสเนี่ย clear body เนี่ยแต่ breed ให้เป็นที่ให้มันอยู่ในหลาย gen มาผสมกัน
อ๋อ
อ่าตอนนี้ก็คือทำทำอย่างนี้คือตอนเนี้ยอ่ามันกรงมันว่างขึ้น
ครับ
กรงมันว่างขึ้นก็จับพวกเนี้ยผสมทำลูก split ทำอะไรพวกเนี้ยเพื่อเก็บสะสมเอาไว้แล้วเราก็มาตีมา
ครับผม
breed
อืม
ให้ได้ที่ต้องการที่ให้นกสีสีแปลกๆขึ้น
ครับผม
อ่า
อืม อันนี้ก็ส
จะเป็นตอนนี้จะเป็นอย่างนั้น
สามารถ เอ่อ ติดตามผลงานพี่แนทได้ทางไหนบ้าง
อ่าทาง Facebook ก็ชื่อ Varapon Ju-no เลยอ่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับผม ครับ
Varapon Ju-no เลยแล้วก็ทางทาง LINE ทางอะไรเนี้ยอ่าในหน้าหน้าหน้า Varapon Ju-no มันจะมีมันจะมีอ่าหน้าปกอยู่อ่ะก็จะมีทั้ง LINE ทั้งทั้งทั้งเบอร์โทรศัพท์ทั้งอะไรอยู่ในนั้น
อ๋อครับผม อ่าสามารถไปติดต่อตรง เอ่อไป
ใช่
ไปติดต่อตรงนั้นได้เลย
ใช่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 
คือเข้ามาหน้าที่โปรไฟล์มี มีทั้งเบอร์โทร
ใช่
มีทั้งไอดี
ใช่มี LINE ใช่ใช่ครับ
ไลน์อยู่อ่า สามารถติดต่อกับพี่แนทได้
อ่าฮะเข้ามา
หรือคนที่
เข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มได้
หรือคนที่อยู่ใน ในตัวเมือง เขาบอกฟาร์มพี่แนทนี่อยู่แถว
อืม อาจรัญ
แถวจรัญ
อ่าเขตบางกอกน้อยแหละ
อ่า เขตบางกอกน้อย
อ่า
คนที่อยู่ละแวกใกล้เคียงในตัวเมืองก็สามารถไป
ใช่ไป
ไปแวะไปชมที่ฟาร์ม
ใช่
หรือว่าไปขอความรู้ได้
มาขอคำปรึกษาได้อ่าไม่ซื้อไม่เป็นไรเข้ามาดูก่อนเข้ามาคุยกันได้
อ่า ครับผม นอกจากสายพันธุ์ฮอลแลนด์น่ะ พี่แนทก็ยังทำ
อังกฤษด้วยใช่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 
อังกฤษ สายประกวดด้วย มีทั้งสองสายพันธุ์นะครับสำหรับคนที่ชอบแบบนกสไตล์แบบหน้าใหญ่
ใช่ อ่า ตอนนี้คือทำสามคือซากุระก็ทำ
ๆ อ๋อมีซากุระด้วย
ก็อ่าก็คือทำฮอลแลนด์ด้วยทำซากุระด้วยทำอังกฤษด้วย
ครับ อืม ครับผม
แต่อังกฤษเนี่ยอ่าผมมีตอนนั้นผมมี ชาวต่างชาติมาเหมาไปหมด
ครับ
อ่าก็ตอนนี้ก็เลยเหลือเพิ่งจะกลับฟื้นฟูกลับมาสะสมใหม่อยู่
อ๋อครับครับผมอ๋อ
บางทีก็อาจจะยังไม่ได้แบ่งปันมั่งแต่แต่แต่ก็พอเริ่มมีเริ่มมีบ้างแล้วอะไรเงี้ย
ครับผม เริ่มมีบ้างแล้ว เริ่มมีผลผลิตบ้าง แต่ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ใช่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 
หลักๆก็จะเป็นพวกฮอลแลนด์ พวก Texas Clear Body
ฮอลแลนด์ ใช่ ใช่ใช่ครับ
ครับผม แล้วก็ติดต่อ ข้อมูลข่าวสารกลุ่มของ บี บี ที Family ได้ทางไหนบ้าง
อ่าได้ทางที่กลุ่ม บี บี ที Family ได้เลยใช่ครับ
ครับผม หรือคนที่สนใจห่วงขาก็สามารถสั่ง
ใช่สั่งสั่งที่ผมได้เลยเข้าไปใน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 ของชมรมอะนะ
ครับผม ครับ
อ่าก็จะมีหน้าแรกเลยก็จะมีให้สั่งห่วง
อืม ครับผม
สามารถสั่งเข้าไปนั้นเลยหรือว่าไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ติดต่อมาทางเฟซผมก็ได้
ครับผม
อ่าจริงๆก็มีสั่งทั้งห่วงชมรมด้วยแล้วก็ห่วงส่วนตัวด้วยถ้าคนอยาก
อ๋อ
ใส่ห่วงสายห่วงส่วนตัวอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
อ่าผมก็สามารถ สั่งทำให้ได้
ขั้นต่ำในการสั่งกี่ห่วงพี่
สามสิบห่วงขึ้นไปใช่ใช่
สามสิบห่วง ครับผม อ่า
สามสิบห่วงค่าส่งห้าสิบบาท
ค่าส่งห้าสิบบาท
อ่าห่วงห่วงละสิบบาททั้งทั้งห่วงชมรมแล้วก็ห่วงส่วนตัวด้วย
ครับผม ครับผม
อ่าทั้งอังกฤษทั้งฮอลแลนด์
อ่า ครับ
อ่ามีสามารถสั่งได้หมด
ครับผม ก็สามารถติดต่อกับพี่แนทได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะใส่ห่วงขานกเพื่อเป็นการเก็บประวัติ
ได้ใช่ ใช่เก็บประวัติ
ในการพัฒนานกหงส์หยก
อ่าอ่าของของ บี บี ที เนี่ยเราก็จะมีเก็บทั้งเก็บประวัติด้วยแล้วก็เก็บประวัติอ่าเพื่อเพื่อเขาไปทำประวัติเขาอะนะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะมีเก็บประวัติของสมาชิกด้วย
อ๋อ ครับผม
อ่าว่าว่าคนคนนี้รหัสเนี้ยชื่ออะไรยังไง
อืม ครับ
อ่าโดยปกติแล้วเราจะ ใช้ใช้รหัสที่ไม่ซ้ำกัน
อืม ครับผม
อ่าถ้าเขาเขามีรหัสซ้ำกันเนี่ยเราก็จะบอกว่าเอ่อให้เขาให้เขาเปลี่ยนมาให้เพื่อ
อืมเหมือนมีคนใช้แล้ว เราเราจะไม่ใช้ชื่อรหัสที่ซ้ำกัน
ใช่เพื่อให้เพื่อ ใช่ใช่สมมติว่าสมมติว่าเขาเขาซื้อนกจากไหนมาแล้วแต่ไม่รู้มาดูห่วงว่าเอ๊ะห่วงนี้เป็นของชมรม
อ๋อ
บี บี ที
อืม ครับ
ก็สอบถามมาที่เราได้ว่ารหัสเนี้ยรหัสเนี้ยเป็นของใครใช่เจ้าของคือใคร
เราก็จะรู้เลยว่าเจ้าของคือใครอ๋อครับผมอืม
อ่าเราจะมีประวัติตัวเนี้ยทำมาไว้อยู่
ครับ อืม อันนี้เป็นข้อดีนะครับ
อ่า
สำหรับคนที่สนใจหรือว่ายังไม่มีห่วงก็สามารถติดต่อชมรม บี บี ที Family ได้ หรือว่าติดต่อจากทางคุณแนทได้โดยตรง
ได้ ได้ครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่แนทมากครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ ครับผม